กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่เนตรนิยมนะคะ แม่ขวัญให้กล้วยสามหวีนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตาเอ็นดูน้องจิเหลินกับแม่นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่เนตรนิยมนะครับ ที่เมตตาน้องจิเหลินนะครับ กับแม่แก้วตานะครับ ขอให้ท่านมีความความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ
ล้างก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะครับรอๆกันเร็วลูกหลานเร็ว
สว
อ่ะครับ
ยๆอ่ะดีๆดีๆละลอหน่อย
สามหวีนะคะ โอ้โหเหลือเบิ้ลสองนะคะ ให้แม่แก้วตาหนึ่งนะคะ
เจ้าตาขอบคุณค่ะ อ่ะสวยๆหน่อย
กราบงามๆเนาะค่ะเนาะในความเมตตาของท่านนะคะ
หาหน่อยสวยสว ยสวยได้สวย
ขอให้คุณแม่เนตรนิยมนะคะ และครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ ขอให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์ได้ลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ ดูน้องจิเหลินนะคะ ไปแอบกินด้านหลังนะคะ ถือกล้วย สองหวีไปข้างหลังเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เนตรนิยมมากๆเลยนะคะ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพญาคชสารจงปกปักรักษาครอบครัวของคุณแม่เนตรนิยมนะคะ ขอให้ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ